หมอทำคลอดบังลมสุลต่าน ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามา เจอกันที่จังหวัดกาญจนบุรีมาหาหมอทำคลอดนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าหายากพอสมควรนะฮะหมอทำคลอดบังลมสุลต่าน ซึ่งตอนนี้กระแสบังลมสุลต่านเนี่ยมันแรงไปทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นทุกภาคเลยที่ใช้คำว่าบังลมสุลต่านนะครับจุดเริ่มต้นของมันเลยอยู่ที่ตะวันออกสำหรับรายการ TMX Championship วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหมอทำคลอดที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นใครผมว่าท่านผู้ชมที่เป็น FC รายการ TMX Championship น่าจะเคยได้ยินแล้วน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเดี๋ยวไปรู้จักกันเลยครับสวัสดีครับช่างน้อยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมช่างน้อยบังลมบินได้ตลาดเขตครับ
นี่แหละครับหมอทำคลอดบังลมสุลต่านเลยนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยสุลต่านเนี่ยช่างน้อยได้ทำคลอดให้ใครไปบ้าง
ถ้าสุลต่านก็ตัวหลักๆก็คือเต้บ้านสวน
เต้บ้านสวน
ครับแล้วก็อยู่อภิชาติฟาร์ม
ก็ อยู่อภิชาติฟาร์ม
แล้วก็เป็นนัดแม่เปิ่น
นัดแม่เปิ่นตูลันศักดิ์
ตุลันศักดิ์ธเนศอินเตอร์
ธเนศอินเตอร์ TN อินเตอร์
ครับมันหลายคันมาก
หลายคันมากนะโอ้โหปล่อยไปเรามีไปต่างประเทศบ้างไหม
มีก็เป็นมาเลเซีย
มาเลเหรอ
ฮะ
มาเลนี่นำของคนไทยเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
มาเลนำเข้าไปน่าจะประมาณเริ่มประมาณ7 ปีอะ
7 ปีแล้วที่ ช่างน้อยทำคลอดไปเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกอะไรเงี้ยพวกชิ้นงานพวกอะไรเงี้ยที่มาเลนำเข้า ชิ้นงานก็คืออย่างพวกสเตย์พักเท้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชุด โครงสร้างเขาเรียกตัวดามโครง subframe ใช่ฮะ
ซับหลังอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกตัวอุ้มเครื่องอะไรประมาณเนี้ย
อุ้มเครื่อง อ๋อ บางคือเขาสั่งตัวเนี้ยนับเอาไปแล้วไปขึ้นเองด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ก็โดยน่าจะอิง body คร่าวๆจากของเรานี่แหละใช่ไหมเพราะงั้นมันใส่กันไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะโอ้โหนี่แหละครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เดี๋ยวช่างน้อย ผมอยากจะให้ช่างน้อยพูดถึงการเริ่มต้นที่มันมาเป็นบังลมเขาเรียกว่าโครงผ่าแบบนี้มันเริ่มจากอะไร
ก็คือหนึ่งเรื่องการวางเกี่ยวกับพวกระบบหัวฉีดพวกอะไรเงี้ยเราต้องการตำแหน่งองศาที่มันเปลี่ยนแปลง
อืม อ่ะ อืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิดใช้เป็น body เดิมโครงเดิมปุ๊บเนี่ย องศามันจะออกด้านข้าง
อืม
เราต้องการองศาออกตรง เราก็เลยมานั่งคิดว่า ถ้าเราจะให้ออกแบบตรงๆเนี่ย
อืม
เราจะออกแบบไหน
อืม
ก็เลยมานั่งคิด เราก็เอา frame ของมันเนี่ย <coughs> มาผ่าแต่ถาของช่างทั่วไปก็คือ
อืม้
สร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นมาใหม่
แต่ของเราอ่ะต้องการที่ว่า story ของคำว่าเวฟ
อืม
คือ main frame ยังเป็นของเดิม
อืมโอ้ยแล้วทำยังไงก็ main frame มันมาเดิมมันเป็นชิ้นเดียวมันเป็นท่อนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยโค้งๆอย่างเงี้ย
ใช่ ฮะ
แล้วยังไงช่างน้อยมาทำเป็นอย่างนี้ยังไงผมยังงงอยู่
ก็ โค้งช่วงนี้ก็คือยังเป็น standard ของเขาแต่เราก็เอามาแยกให้เป็นสองชิ้นซ้ายขวา
อ่า พูดง่ายๆว่าช่างน้อยใช้ ผ่าออกมาเลย
ใช่ครับ
คือจากชิ้นเดียวให้มันเป็นสองชิ้น
ใช่คือจุดยึดเนี่ยตำแหน่งจุดยึดเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องมาหา
อืม
ก็ไป คิดถึงเรื่อง คณิตศาสตร์เลขาคณิต
อืม คือจุดโน้มถ่วงจุดศูนย์ถ่วงอะไรมันต่างๆนี่แหละ
ใช่ครับใช่ฮะใช่ฮะ
พูดใช่ไหมใช่ไหม ว่าแรงกระแทกมันไปกระแทกตรงไหนแล้วเราควรจะค้ำยันตรงไหนเพื่อที่จะให้มันแข็งแรง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อ่า
เราก็ต้องมานั่งหาคือเปรียบเสมือนเปรียบเหมือนว่าเรามาเขียนโปรไฟล์มันก่อน
อ่า
ว่าตัวนี้ ต้องประมาณไหน
อืม
คือเราไม่ได้ว่าอะไรก็ได้จับใส่
อืม คือพูดง่ายๆว่าเราต้องมาวิเคราะห์และคำนวณมันก่อน
ใช่ครับก็คือของแต่ละอย่างเนี่ย เขาให้อะไร เขาให้อะไรบ้าง
เขาให้เอาอะไรเรามาบ้าง
ใช่แล้วเขาต้องการอะไร
และเขาต้องการอะไร
ฮะ
อ่า
เอาโจทย์สองข้อนี่แหละครับ
เอาโจทย์ตรงนี้มาให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
พอเรารู้ว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วทีนี้เราก็มาหาว่ามันควรจะวางยังไงอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
ถึงจะเหมาะและลงตัว
ใช่จากรถสูตรเพราะว่ารถสูตรอะสมมุติอย่างโช้คหน้าเนี่ย
รถสูตร อ่าอ่า
เขาผลิตมาสำหรับรถปีนี้มันจะมีพวกค่าออฟเซ็ต
อืม อืม
คือค่าต่างๆของเขาจะมีอยู่
อืม
แต่ในเมื่อเรามาทำแบบนี้ปุ๊บถ้าเราไปเปลี่ยนแปลงค่าแล้วระบบภายในที่เขาเซตมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำงานได้ไม่เต็มร้อย
เออคือค่าออฟเซ็ตของเขาเนี่ยเขามาด้วย
ผมนี่จะหาเค
น้ำหนักของ ทั้งเครื่องยนต์และตัวรถด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ที่จะเป็นออฟเซ็ตตรงนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมาดูแล้วว่าไอออฟเซ็ตของเราที่จะทำไปเนี่ยมันเป็นเครื่องเวฟมันมีน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องมาดูด้วยเนาะ
ใช่ฮะ ใช่หาจุดศูนย์ถ่วงหาอะไรหาทั้งหมดอะ
เออมันต้องมา อืม อืม
มันจะเป็นเจนใหม่อยู่ตลอด
gen ใหม่ตลอดคือเราจะไม่พูดถึง gen 1 gen 2แล้วนะ gen 3แล้วนะ gen 4แล้วเราไม่พูดถึงเลย
ไม่มีใช่อ่ะ
เพียงแต่ว่ามันจินตนาการกับ สิ่งที่เราปรุงแต่งออกไปเนี่ยเราจะเห็นมันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่ามัน body นี้มันจบตรงนี้แล้วมัน body หน้าเราน่าจะเติมตรงนี้ไปจะเพิ่มอะไรงี้ใช่ไหม
ใช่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 คือไม่ได้หยุดที่จะคิดนะ
เราไม่ได้หยุดคิดเลยพูดง่ายๆ
ฮะ
ตอนนี้เจออย่างดีที่สุด
ยังฮะ
ยัง
<laughs> ยัง
เรายัง ต้องหาต่อไป
ใช่ครับ
คือไอ้คำว่าดีที่สุดของเราเนี่ยบางทีเราทำแค่นี้เราว่าดีแล้วสุดแล้วแต่ว่าพอมันเสร็จลงไปเนี่ยเราเห็นมันอีก
ใช่ครับ
เราไปเห็นมันอีกว่ามัน
นิดหนึ่งก็
อีกนิดนึงทีนี้คันหน้าเรามองไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมองล่วงหน้าไปก่อน
ว่า เดี๋ยวมีคันหน้าเราจะเติมตรงนี้แล้วเราจะตัดตรงนี้ออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับ
ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เขาเป็นช่างเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยที่ทำคลอดบังลมสุลต่านแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วสำเร็จด้วย นะครับก็ไออย่างที่ พูดถึงก็มี ของเต้บ้านสวนนะที่ตอนนี้ดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศเลยนะโดย
เต้บันสวน ใช่ฮะ
นักรบชุดดำ132เต้ยสุภัทรชัยแล้วก็ยังมีของนัดแม่เปิ่นตูลันศักดิ์ก็ขี่โดยอ้ำธนวุฒิ83นี่ก็ดังไปทั่วประเทศเลยตอนนี้คะแนนนำทั้งสองรุ่นด้วยสำหรับอ้ำธนวุฒิ
นัดแม่เปิ่นตูลันศักดิ์
นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างดิบดิบดิบกันเลยที่ยังไม่ได้ลงสียังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นช่างน้อยเนี่ยทำเอาไว้แล้วจะส่งมาเลด้วยแล้วก็ จะส่งทีมช่างในเมืองไทยด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าดิบๆเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเขาทำยังไงเพราะบางทีเราไปเห็นที่เขาปรุงแต่งลงสีลงอะไรเรียบร้อยแล้วมันมองยากช่างน้อยเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยฮะ
ครับผม
ไป เอาละครับเรามาดูงานดิบๆของ อาจารย์น้อยครับหรือหมอน้อยนะฮะ ช่างน้อยครับไอ้คอเนี่ยตัวนี้มันเป็นของเวฟเดิมไหมหรือว่ายังไงหรือ
ของเวฟครับ
ของเวฟนะ
ครับมี
แล้ว
เอกสาร
หมายเลขเครื่องมีนะให้หมายเลขตัวถัง
มี มีครับ
มีอ๋อนี่เดิมเลยครับเดี๋ยวแล้วช่างน้อยขั้นตอนของช่างน้อยเนี่ย เท่ากับว่าช่างน้อยไปเบ้านี้ยังไงเดิมไหม
เบ้านี้สร้างใหม่ครับ
สร้างใหม่นะ นี่ฮะเบ้าคอนี่ช่างน้อยสร้างมาใหม่แล้วใส่ลูกปืน taper ลงไป
ใช่ครับก็คือใช้ลูกปืนของเดิม
ใช่ไหม ของรถสูตรเลย
ของรถสูตร
ของรถสูตรนะ <coughs> เพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นโช้คหน้าก็จะเป็นนิยมก็คือ KTM นะ
ใช่ครับ
KTM ก็จะเป็นเนี่ยชุดเบ้าลูกปืนเป็นของ KTM แล้ว อันนี้ขั้นตอนแรกแล้วก็นี่ฮะที่บอกว่า ของเวฟนี่มันคือของเวฟนะ
ใช่ครับเวฟ
เนี่ยพูดง่ายๆว่าชิ้นข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นของเวฟแต่ข้างในเนี่ยปรุงแต่งข้างในนี่ปรุงแต่งเนี่ยปรุงแต่งใช่ไหมช่างน้อย
ใช่ครับ
เนี่ยปิดคือพูดง่ายๆว่าพอผ่ามาแล้วมันจะเห็นสองเห็นโบสองข้างที่ช่างน้อยเนี่ยก็ไป
ใช่ครับ
หาเหล็กมาเนี่ยมาโค้งมาดัดมาทำให้มันเข้ารูปเข้าร่างสวยงามอย่างนี้ แล้วก็ใช้ ตัวนี้เป็นเปลบน ตัวนี้มันก็มารับถังน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มารับเบาะรับกลอง ในตรงนี้แล้วก็ถือว่าเป็นค้ำยันนะ
ใช่ครับ
ค้ำยันตัวนี้แล้วก็ช่างน้อยเติมเข้ามาตรงนี้อีกเพื่อที่จะบินได้
ใช่ครับ
<laughs> นี่ฮะคือนี่ตัวนี้ที่ทำให้มันเพิ่มความแข็งแรงบินได้แล้วก็ ตัวนี้มันก็เป็น
มีช่วยถ่ายเทน้ำหนัก
ถ่ายเทน้ำหนักตัวนี้ก็จะ แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีสเตย์พักเท้าตรงนี้จะสเตย์เนี่ยมันจะใช้ยึดน็อตใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่จะยึดน็อตออกมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมีพักเท้าออกมาอย่างนี้ตัวนี้มันก็จะไปโยงกับตัวนี้อีกทีนะ
ใช่ฮะ
มาขันยึดกับ สวิงอาร์มหลัง ตัวนี้ส่งมาเลใช่ไหม
ตัวนี้มาเลยครับ
โอ้ตัวนี้มาเลโอ้โหนี่ฮะงานดิบเนี่ยมาดูคือสวยจริงๆครับงานดิบช่างน้อยเนี่ยคือทุกอย่าง บางชิ้นเนี่ยใช้เลเซอร์ตัดบางชิ้นก็ handmade เลยนะแล้วก็ดูงานเขาเนี่ย
มัน บางชิ้นมันไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้
เอาละครับก็วันนี้ก็พอสมควร นะครับสำหรับหมอทำคลอดนะครับบังลมสุลต่านก็ความรู้ตรงนี้ก็ ใครที่อยากเห็นรถของน้อยตลาดเขตแบบเต็มๆว่ามันสวยมันแรงขนาดไหนก็ไปติดตามรายการ TMX Championship นะครับวันที่ 21 กันยายนนี้ที่สนามต้นตาลคู่นะครับก็รับรองว่าวันนั้นฝูงของบังลมสุลต่านจะไปรวมกันอยู่ที่นั่นนะครับทั้งประเทศเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณช่างน้อยมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฉีกทุกการแข่งขันมันไม่เกรงใจใคร TMX Championship.